สวัสดีครับเดี๋ยวมื้อนี้ติดโซลาร์เซลล์แล้วเดี๋ยวมาซิดเบ็ดครับผมหนองพะไล ปลา พี่ปลายังก็พออยู่นี่ปลานิ่น
พวกน้องหน้าปะนิน
นี่ครับมองกันมองฟิชซิ่งครับนี่เจ็ดมองทดลองก่อนนี่ นี่มองไว้ให้ไกลขั้นเบ็ดอย่างดีเลยนี่ สำหรับชิงดิว เนี่ยอ๋อนี่เดี๋ยวขั้นหนึ่งงานปลากินตกบ่
ว้าวเขาวางสั้นไว้ตอนนี้มาสั้นไว้มันตกระบนไฟมันคิดนี่
มาแล้วน่ะใส่ไว้มื้อเช้านี่
เออ
มันบ่ใส่แหวนนี่สิคาบไปไปละละบัดนี้
เอาแม่นเขาเห็นรุดลงไปคือรุดลงไป
ไม่กู
มาแล้วน่ะมาขังไว้มื้อเช้า
เมื่อกูกินขนมมันหิวข้าวนี่
โอ้ยแหยังอยู่ของเก่าตัวนี้คือสิเสี่ยงลักแห
ครับผมเดี๋ยวประกอบเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวถอดอันนี้ออก
แห เอาไปสาวอยู่คุณกูไปเก็บมามวนไว้ตัวนี้คือน้อยทั้งสาว
บ่
นี่ครับเก็บไปแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ
แล้วผู้ใดเห็นผู้รูปบ่
ปนิดหน่อยปนิดหน่อย ว่าได้นะ มันเป็นแบบผสมปลาเค็งอยู่นี่
เดี๋ยวพันนี่
ตั้งซ้ำเนียนบ่
อืม
นี่ครับเบิ่งแจ็คกี้ซาน หาเหงียอยู่ครับเหงียเบิด
เงียเบิด
<laughs> มีมีอยู่เขียเดือน
กี่เดือนไปนอนเบิดแล้ว
หูยังพอหูปูก่อน เนี่ยนุกเกอร์ เงียบเบิด เงียเบิด ครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวมื้อไหนมาถ่ายเบิ่ง โคกหนองนาให้เบิ่งครับตอนนี้ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายครับค่าเฮ็ดงานเลยลืมถ่ายเลย นี่ครับเป็นเดี๋ยวเฮ็ดเป็นบ่อฟิชซิ่งครับมีประมาณห้าหกบ่อ ตอนนี้ก็เป็นปลาน้อยอยู่ ว่ามันอิ่มหัวอาหารบ่ นะครับไงครับ
มีเดือนได้เท่าเลยสองตัว
สองตัว
เอออันนี้ โอ้วันแต่กล่องมานี่ได้กี่เดือนเลยว่ะ กล่องมามาบ่ได้เลยดิ
อาหารอันโหชะ ลงลึกปานนั้นอยู่บ่
เบิดแล้วไปเมื่อกี้ก็เอาไปซ้ำนี่ละนี่
ได้ได้ได้ตัวหนึ่ง
เอ๊ะ ฮะ
อ่ะ
เมื่อกี้ก็เอาไปซ้ำนี่ละนี่
ต่อต่อ ต้องหาเบ็ดไม้ไผ่มันจั่งสิเหมาะ
นี่ของร้านเนี่ยที่เรา มันคือมีแข็งอยู่ พระ
นี่ต้องหาคันไม้ไผ่ชิงหลิวจั่งซี้
พระโบราณเขาวง
มันได้จักสี่หาตัวเด้อ
อืม
ทอด แซ่บ
ต้นแล้วแรงเลยเหรอที
อืม
เดี๋ยวรอเบิ่งต่อไปครับ ทอดเข้มๆกับอิ่มคือเก่าตัว
จำได้บ่เนี่ย
ปลาใหญ่อยู่ลึกๆมันมันบ่มันบ่อันนี้หรอก เอาอีแล้วมันเขาแล้วนี่อยู่
ของอีกแล้วนุกเกอร์
มันมากวางไปรอยหญ้าเราฟังนี่ มีปลาหน่อยเราฟัง
เจอกู
ของของ
เจอกูแล้วนี่จวบปั๊บปั๊บโอ้ใส่
เอามือกับของกูกัน
โอ้
เอาแล้วนุกเกอร์
มันปวดเอางานใหญ่เพิ่น มันขาด
จะไปกันนะ
นี่กำเอ็นไปลำตัว
โอ้คือมันหน่อยแต่ว่า
ใส่อยากแจกก็สู้ดู
นี่
ผลงานจากกินซาน
น้อยเกิน
สิ้นบักแข้งกันไหม
มันถึงทื่นบักแห้งมันปลาเข้า
อ่าเดี๋ยวเราพาไปส้ม
ดึงมึงกูตกใจเบิด ตัวซ้ำนี่ น้อยกูเคยหำกูอีกนี่โอ้
ไปมัน
ปล่อยครับตัวซ้ำนี่เขาต้องปล่อย
บ่แม่นนั่นซุ่มมันถือเดี๋ยวเขาไปมันไปบอกหมู่บ่
กินเลยสูมันบ่เอาดอกที่หน่อยซ้ำนี่
ตัวนี้แลนมาสูบมันก็กิน ตัวน้อยมาสูบมันกินก้อน
รอครับรอ
รถท้องเอื่นเห็นไหมแม่ดู ยุงเดียวกัน
รอส้มครับรอส้มตาเพราะพอถอดอยู่ซ้ำนี่ นั่งออกแป๊บเดียว นี่ก็บ่มีแนวเฮ็ด ครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งผลงานไปเรื่อยแล้วถ้าเบิ่งจากกีซานสิมันอีกบ่รอบนึงไปได้ลูกก็ <laughs> ต้องไปปลดเบ็ด
เอากันเอามึงเอาขึ้นไป
เออเอาหอยแว่นละ
กูจะไปปลดของกู
เอาเอาเอา
แจ็คไปแล้วแจ็ค
โอ้แจ็คกี้ซานได้อีกแล้ว <laughs> ตัวเก่าวะเนี่ย
เอาเอาไปรู้
เนี่ยเก่าอยู่อ่ะ
เอารู้ตัวเหนียวอยู่
เอามาเบ็ดเฮีย เหยียดขี้
เฮียตัวมัดบ่ดิ
เว้ย สนุกเลย
เก็บแต้มครับเก็บแต้ม
แตกแต้ม
โอ้ยหลายแล้วจะปล่อยนั่นก็ โอ้ย ปล่อยนั่นแห้งหลาย
ไก่มันเลี้ยงว่าบ่อยู่นี่
มีใครจนอยู่สองตัวก็มาดำตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอเบิ่งแจ็คกี้ซานรอบนี้ครับ
นั่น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  สวัสดีเด้
วัดค่อย
มันก็ตอดอ้อมเหมือน
เดี๋ยวมันเมียมันมีแล้วบ่
<laughs>
โอ้
โซ่ผลงาน
ย
แต่ว่าผมว่ามันดิ่งแล้ว
ว่ามันนิ่ง
เดินจริงๆด้วยโอ้ย เห็นส่วนนี้
เออเป็นยังไงกับเมื่อนี่
ด้วยก็ก็อีกอ๋อ
หน่อยก็เก่าอีก
เมื่อกี้นี่ว่าด้วยด้วยก็ก็อีกโอ้ได้เรื่องกู
ปลาซี่รุ่นนี้ว่ายี่นี่
อันนี้ซุปไปไหมหรอกนี่
คือมันบอกไม่เลย อีกซุ่มหนึ่งอีกซ้ำเหมือน ไอ้ของแง่งอย่างนี้เลยนี่ มันใครออกแต่แต่เพื่อไหม
เดี๋ยวซุปซ้ำแม่งของอย่างตัวอยู่
โอ้ยจ๊ะ
ย่างพูด
ไม่ดึงอย่าง
ตุกเบาๆพอ
ไปมันเรียนด้วยกัน
แล้วซุปป่าหน่อยมาตอดกินอยู่
ซุ่มกินจิ๋วนี่นี่กิน
เอาลงเศร้าตกบ่
นี่แม่เงี้ยเดียวหลาย
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เบียดมันรถ
จัดการเบ็ดก่อน ลูกเกอร์เฮ็ดเบ็ดหลุดแล้วเศร้าเลยเป็นนั่งก็ซ้อเลย
เอาเอาเอา
ว้าวอีกแล้ว จากไว้มาโซ่ดีๆกันด้วย
นี่เขาหันหน่อยนึง
จักปลาน้อย
ยังก็ประกัดจังหน่อย
เอาเดี๋ยวโซ่โซ่ไหมไปหรอ
โอ้ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เงี้ยไม่กันนะ เดี๋ยวตัวเงี้ยนี่เบิดเศร้าเลย มันเป็นว่าโห
น้องไปใส่เดือน เดี๋ยวมันดีไป
เดี๋ยว นะครับพอแล้วครับแต่ผลงาน
บนบนทางรถ
ชมผลงานครับ
เป็นเอาเอา
แต่ว่าสิบตัวอยู่
ได้อยู่แต่ว่าตะก้อน
มานั่งข้าวเดียว
รุ่นตัวนิ้วโป้นี่ปลามหน่อยครับผม
เดี๋ยวผม
ไปเดี๋ยวกลับบ้านมืดแล้วกลับบ้านกันครับผม
เดี๋ยวมือหนามาไหมครับมือนี้ว่าได้ตั้งใจวันใด คลิปนี้พอซับนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ